อ่าสวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะอ่ะวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ อี พี แบ่งปันยามเย็นค่ะพี่ อี พี ที่ หนึ่งแปดสามกันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะ เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ สะดวกปลายทางค่ะพี่โทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้จ้ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้นะคะอ่ะ แบ่งปันยามเย็น อี พี หนึ่งแปดสาม นะคะพี่จ๋าวันนี้ก็มีพระมาพี่ได้รับชมกันหนึ่งชุดค่ะ หมายเลขที่หนึ่งเป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปานค่ะ หลวงพ่อปานเนื้อดินหมายเลขหนึ่งค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าพระเนื้อดินหลวงพ่อปานค่ะ ด้านบนมีร่องรอยการอุดผงนะคะพี่จ๋าเก่าๆค่ะพี่ หมายเลขที่หนึ่งหลวงพ่อปานเนื้อดินสามร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่สองนะคะพี่จ๋าเหรียญหยดน้ำค่ะพี่หยดน้ำหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่จ๋าเป็นเนื้อนวะค่ะ หลวงปู่โต๊ะเนื้อนวะนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหยดน้ำค่ะพี่ นี่ค่ะด้านหลังมียันมีชื่อหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีค่ะ เก่าสวยนะคะพี่หลวงปู่โต๊ะสามร้อยบาทหมายเลขสองค่ะ หมายเลขที่สามเป็นพระขุดสะพิมพ์ใหญ่หลวงปู่เผือกค่ะ ขุดสะปู่เผือกนะคะพี่จ๋าเป็นพิมพ์ใหญ่เก่าสวยเลยค่ะ สามร้อยบาทค่ะพี่จ๋าหมายเลขสามค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ หมายเลขที่สี่เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดค่ะ ปู่ทวดหลังพระอาจารย์ทิมปีศูนย์แปดค่ะ เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะพี่จ๋าด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมค่ะพี่ ปีสองพันห้าร้อยแปด สามร้อยบาทหมายเลขที่สี่ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ปู่ทวดหลังพระอาจารย์ทิมค่ะ สามร้อยบาทค่ะพี่ หมายเลขที่ห้าเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดรูปไข่ค่ะ ปู่ทวดนะคะพี่จ๋าด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมค่ะ นี่ค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี สามร้อยบาทเหรียญหลวงปู่ทวดหลังพระอาจารย์ทิมหมายเลขที่ห้าค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขนะคะพี่จ๋าติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาได้ค่ะ หมายเลขหกเป็นเอ่อปู่ทวดลงรักนะคะพี่จ๋าเป็นเนื้อว่านนะคะพี่มีร่องรอยการลงรักสีแดงๆค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋า สามร้อยบาทนะคะพี่หมายเลขหกค่ะ หมายเลขที่เจ็ดนะคะพี่เป็นพระกิ่งหลวงปู่หมุนค่ะ กิ่งปู่หมุนมาพร้อมการเลี่ยมนะคะพี่จ๋า พระกิ่งพร้อมเลี่ยมค่ะ พระกิ่งนะคะพี่จ๋า จักรพรรดิหลวงปู่หมุนค่ะพี่ พร้อมเลี่ยมรับไปพร้อมใช้ค่ะพี่จ๋าสามร้อยบาทหมายเลขที่เจ็ดค่ะ เก่าสวยนะคะพี่กิ่งจักรพรรดิหลวงปู่หมุนค่ะ หมายเลขที่แปดเป็นเหรียญหลวงปู่สวงค่ะพี่จ๋า หลวงปู่สวงนะคะพี่ รุ่นสร้างศาลาค่ะพี่จ๋าปู่สวงรุ่นสร้างศาลาสามร้อยบาทหมายเลขแปดค่ะ สามร้อยบาทเก่าสวยค่ะพี่จ๋าถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะอ่ะหมายเลขที่เก้านะคะพี่เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขค่ะด้านหลังมีร่องรอยการจานค่ะพี่จ๋าหล่อปู่สุขรูปสามเหลี่ยมแบบนี้เลยค่ะพี่ด้านหลังมีรอยจานหมายเลขเก้าค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าหล่อปู่สุขหลังจานค่ะพี่รอยจานชัดสวยค่ะสามร้อยบาทนะคะ หมายเลขที่สิบเป็นพระผงสุพรรณค่ะ ผงสุพรรณเก่าสวยค่ะพี่ หมายเลขสิบนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทค่ะ หมายเลขสิบค่ะพี่จ๋าสามร้อยบาทพระผงสุพรรณค่ะ สิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะพี่จ๋า พ่อเงินพร้อมการเลี่ยมค่ะพี่เป็นเหรียญกลมใหญ่ปีสองพันห้าร้อยหกค่ะ เหรียญหลวงพ่อเงินนะคะพี่จ๋าวัดดอนยายหอมค่ะพี่ สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่สิบเอ็ดเก่าสวยเลยค่ะ นี่นะคะ หมายเลขสิบสองค่ะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อผางค่ะ เหรียญหลวงพ่อผางนะคะพี่จ๋า พ่อผางเป็นปีสองพันห้าร้อยเอ่อยี่สิบแปดนะคะพี่ เหรียญหลวงพ่อผางปีหนึ่งปีสองแปดค่ะ พ่อผางเก่าสวยนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทหลวงพ่อผางหมายเลขสิบสองค่ะ สิบสามเป็นเหรียญหล่อวัดอนงเนื้อนวะค่ะพี่เอ้ยเนื้อเมฆพัดค่ะพี่จ๋ากราบขอโทษขออภัยพี่ เอฟ ซี นะคะเหรียญหล่อวัดอนงเนื้อเมฆพัดค่ะ เหรียญหล่อเก่าสวยนะคะพี่จ๋าอันนี้เป็นร่องรอยการลานของเนื้อนะคะพี่จ๋าช่วงบนนะพี่นะ แม่บ้านได้มาแบบนี้นะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทค่ะพี่เหรียญหล่อวัดอนงค่ะ สิบสี่เป็นพระปิดตาค่ะ ปิดตาเนื้อผงเก่าสวยค่ะพี่ พระปิดตาเนื้อผงนะคะพี่จ๋าเก่าๆค่ะ หมายเลขสิบหก สามร้อยบาทค่ะพี่จ๋าเก่าสวยนะคะ อันนี้มีอุดกิ่งนะคะพี่จ๋าด้านในแบบ เขย่าดังนะพี่นะเป็นเนื้อผงนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทหมายเลขสิบสี่ค่ะ สิบห้าเป็นเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบค่ะพี่ หลวงพ่ออีนะคะพี่จ๋าพ่ออีวัดสัตหีบค่ะ ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่ออีสามร้อยบาทหมายเลขสิบห้าค่ะ สิบหกนะคะพี่จ๋าเป็นปิดตาสายใต้ค่ะพี่เนื้อทองผสมค่ะ พระปิดตาสายใต้นะคะพี่จ๋า เป็นเนื้อทองผสมหมายเลขสิบหกค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าปิดตาสายใต้นะคะพี่ สามร้อยบาทค่ะ สิบเจ็ดเป็นเหรียญพระชัยหลังช้างค่ะพี่ เหรียญพระชัยหลังช้างหมายเลขสิบเจ็ดค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าเหรียญพระชัยหลังช้างสามร้อยบาทหมายเลขสิบเจ็ดค่ะ สิบแปดเป็นพระวัดพลับพิมพ์สมาธิค่ะพี่ เนื้อเก่าสวยค่ะพี่จ๋าวัดพลับพิมพ์สมาธินะคะ สามร้อยบาทหมายเลขสิบแปดค่ะ สิบเก้าเป็นปิดตาแร่บางไผ่ค่ะพี่พระปิดตาแร่บางไผ่หมายเลขสิบเก้าค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าหนึ่งองค์สามร้อยบาทนะคะพี่สององค์ห้าร้อยบาทค่ะ ติดต่อกันเข้ามาได้ค่ะพี่จ๋าหมายเลขสิบเก้า สามร้อยบาทค่ะยี่สิบเป็นเหรียญยี่สิบห้าพุทธศตวรรษเนื้อตะกั่วค่ะ เป็นเนื้อตะกั่วนะคะพี่จ๋ายี่สิบห้าพุทธศตวรรษค่ะพี่ ยันหลังชัดสวยสามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่จ๋าหนึ่งองค์สององค์แม่บ้านส่งทุกรายการนะคะพี่อ่ะยี่สิบเอ็ดเป็นพระปิดตาเจ้าคุณผลวัดหนังนะคะพี่จ๋าพร้อมการเลี่ยมค่ะ ปิดตาเจ้าคุณผลวัดหนังสามร้อยบาทหลังจานนะคะพี่ มีร่องรอยการจานมีเลี่ยมค่ะพี่รับไปพร้อมใช้ค่ะ สามร้อยบาทปิดตาเจ้าคุณผลวัดหนังนะคะ หมายเลขยี่สิบสองเป็นรูปหล่อพ่อเงินค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลขยี่สิบสอง สามร้อยบาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่จ๋าหมายเลขยี่สิบสองค่ะ สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะอ่ะหมายเลขยี่สิบสามเป็นเหรียญปรกหลวงปู่ทิมค่ะ ปรกแปดรอบพร้อมการเลี่ยมค่ะพี่จ๋า ปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะพี่จังหวัดระยองค่ะ เก่าค่ะพี่จ๋าเป็นการเลี่ยมเก่าเลี่ยมใช้งานนะคะ หมายเลขยี่สิบสาม สามร้อยบาทค่ะ ยี่สิบสี่เป็นพระซุ้มกอค่ะพี่จ๋าซุ้มกอเก่าค่ะพี่หมายเลขยี่สิบสี่ สามร้อยบาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่พระซุ้มกอสามร้อยบาทค่ะ ยี่สิบห้าเป็นสมเด็จคะแนนค่ะพี่จ๋า พร้อมเลี่ยมนะคะพี่ได้มาแบบนี้ค่ะ สมเด็จคะแนนพร้อมการเลี่ยมค่ะ เป็นเลี่ยมลานนะคะพี่จ๋าเก่าๆเลยค่ะพี่สามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบห้าค่ะ ยี่สิบหกเป็นพระสมเด็จเช่นกันค่ะพี่จ๋า สมเด็จหมายเลขยี่สิบหกค่ะ เก่าสวยค่ะพี่ ยี่สิบหก สามร้อยบาทค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่จ๋า พลิกไม่ทันหันไวยังไงโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายได้ค่ะพี่ แอดไลน์ไม่เป็นเดี๋ยวแม่บ้านแอดไลน์ถ่ายรูปเพิ่มให้นะคะ อ่ะ ยี่สิบเจ็ดค่ะพี่ เป็นพระสมเด็จเกศทะลุซุ้มค่ะ เนื้อเก่านะคะพี่จ๋าเกศทะลุซุ้มเก่าๆหมายเลขยี่สิบเจ็ดค่ะ สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าหมายเลขยี่สิบเจ็ดค่ะ ยี่สิบแปดเป็นสมเด็จเก่าเช่นกันค่ะพี่ เนื้อเก่าสวยหมายเลขยี่สิบแปดค่ะ สามร้อยบาทค่ะพี่สมเด็จเก่านะคะพี่จ๋าหมายเลขยี่สิบแปดค่ะ ยี่สิบเก้าค่ะพี่นี่ค่ะได้มาแบบนี้ค่ะสมเด็จเก่าหมายเลขยี่สิบเก้าเก่าสวยค่ะ มีเป็นคราบนะคะพี่จ๋ามาแบบนี้เลยค่ะพี่หนึ่งองค์สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้ค่ะส่งฟรีทุกระบบนะคะพี่ไม่ว่าจะเป็นการโอนหรือบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ หมายเลขที่สามสิบค่ะพี่เป็นพระสมเด็จเช่นกันค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าสมเด็จเก่าหมายเลขสามสิบนะคะพี่แบ่งปันสามร้อยบาทค่ะอ่ะวันนี้ก็ฝากพี่ๆนะคะที่ก็มารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะสำหรับช่องทางในการติดต่อค่ะพี่จ๋าศูนย์แปดสี่ เก้าหนึ่งห้า แปดศูนย์หกห้าส่งฟรีมีปลายทางค่ะถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้นะคะวันนี้ก็ขอจบคลิป อี พี แบ่งปันยามเย็น อี พี ที่หนึ่งแปดสามไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า